สำบายดีพี่น้องป้องปายอ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องคู่คนเด้อครับเด้อ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตาดุ่ยละเฮ็ดเมนูแกงกบใส่ในมะบวบนะฮะพี่น้อง นี่ๆๆ ยายเตี้ยเรากำลังปาดมะบวบพี่น้องเอ้ย หลังจากปาดแล้วเราก็เราไปขูดเอาแต่ในมันเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อที่เรามาแกงเสิร์ฟกบพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยแหละมื้อนี้ นี่พี่น้องขูดเอาในมันได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาละเฮ็ดแกงกบบ่ นายเตี้ย แกงกบเสิร์ฟในมะบวบพี่น้องเอ้ย นี่ เอาในหรือว่าเมล็ดนะฮะพี่น้อง นี่ เฮาก็ขูดเอาเนาะพี่น้องเนาะ แกงกบนะฮะพี่น้อง ขูดเอาในมะบวบ <laughs> ขูดเอาได้พี่น้องเอ้ย มีขูดมีได้นะ ต้องขูดนะ นี่ ขูดไปเรื่อยๆ นะฮะพี่น้อง อันนี้เป็นเนื้อกบพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้คือในมะบวบนะฮะ ในมะบวบที่เราขูดไว้แล้วนะฮะพี่น้อง แล้วก็เนื้อกบนะ ไปพี่น้องทำการแกงกันเลยบัดทีนี้ นี่ข้าวเบอพี่น้อง อันนี้ข้าวเบอ เฮาเสิร์ฟครกเรียบร้อย เราก็ใส่มะขิดนะฮะพี่น้อง มะขิดหรือว่ามะขิดแห้งเนาะ พริก <laughs> มะขิดว่าซั่น โอ้โห พี่น้องพูดว่าอะไรมะขิดตาดุ่ย ฮะ ว่าสิว่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้คือหัวซิงเคอนะฮะพี่น้อง หั่นหัวซิงเคอนะ เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง การหั่นของยายเตี้ย เอามาผึกใส่กันบาดนี้ ตำบาดนี้ ตำหรือว่ายียองเนาะพี่น้อง <laughs> เอามาผึกใส่ครกแล้วเราก็ตำนะฮะพี่น้อง ตำยียองให้มันเฮากันนะ ตำให้ข้าวเบอมันหมุนก็ง่ายกันดีพี่น้องเอ้ย นี่คือวิธีแกงกบ ใส่มะบวบ เสิร์ฟในมะบวบพี่น้อง แกงในมะบวบเสิร์ฟกบ แกงกบเสิร์ฟในมะบวบ <laughs> จากนั้นเฮาก็เสิร์ฟน้ำเนาะ รินน้ำลงไปพี่น้อง โจก น้ำซุปนะพี่น้องเนาะ <laughs> น้ำแกง น้ำแกงไว้น้ำซุปเลยพี่น้อง จากนั้นเราก็ขลนนะฮะพี่น้อง ขลน ขลนให้ข้าวเบอเฮาแตะเนาะ อ๋อ พี่น้อง โจกบึ๊บ ประมาณนี้ ค้างนะพี่น้องเอ้ย มาค้าง นี่คือการค้างนะฮะพี่น้อง <laughs> ค้างว่าซั่น เอามาหื้นไฟคือเขาเอาเนี่ย แต่ว่าภาษาตาดุ่ยว่า เอาค้าง เอาหม้อไปค้างหั้นนะ ประมาณนี้ เฮาต้องขล่นได้พี่น้องเอ้ย คันมีขล่นนั้น ข้าวเบือมันละติดหม้อพี่น้องเอ้ย เนาะ เราก็ทำการขล่น อ้าว ใบไผ่ลงพี่น้อง สุดยอด บรรยากาศขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> จากหั้นเนาะ หม้อฟดเฮากะ นี่แหละ เอาเนื้อกบที่เราฟักเรียบร้อย ตอนฟักมีแล้วคือพี่น้องเบิ่งเนาะ เฮาฟักเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาลงไปเนาะ เอาไปขล่น เอาไปคน เอาไปคั่ว คั่วใส่น้ำข้าวเบือเนาะ เพื่อมันสุกนะพี่น้อง นี่พี่น้อง ฟดอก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  คิดว่าเนาะ คิดว่ากบเฮาสุกแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการปรุงเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งการปรุงกันเลย มันละมีเพลอแกงกบ ต่อไปเฮาก็เสิร์ฟน้ำปลาแดกแล้วพี่น้อง น้ำปลาแดกนะพี่น้อง หลักๆ เลย ขาดไม่ได้นะพี่น้องเอ้ย <laughs> แกงกบแบบบ้านๆ เฮาขาดไม่ได้คือน้ำปลาแดกนะพี่น้อง นี่โตกลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ผงปรุงรสนะ หรือว่าผงโน่เนาะพี่น้อง บ้านตาดุ่ยมีซื่อแต่โคในขามกับหมากขาวพี่น้องเอ้ย <laughs> ผงชูรสนะพี่น้องเนาะ พี่น้อง หอมห่วยๆ ขนาดเลยพี่น้อง หอมปลาแดกนะฮะพี่น้อง สุดยอด สุดยอด หอมขนาดพี่น้องเลย แล้วก็ใส่ในหมากบวบกับผักนางตู่นะฮะพี่น้อง ผักอีตู่ หรือว่าผักใบแมงลักเนาะพี่น้องเนาะ คือในหมากบวบเด้อพี่น้องเด้อ ที่เฮาขูดทีแรกแล้วก็ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 ในหมากบวบ โอ้ย เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง แกงกบใส่ในมะบวบนะฮะพี่น้อง โอ้ย หอม มะบวบหอมเลยพี่น้องเอ้ย หอมแท้ๆ เลย น้ำลายแตก นี่พี่น้อง หลังจากในหมากบวบสุกเนาะ เฮาก็มาตักใส่ถ้วยแล้วว่า เทโลดก็ได้ เท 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 มันจั่งสะใจ เอ้ย เท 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 เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อึบ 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 บึบ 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 นี่พี่น้องเอ้ย สุดยอด น้ำลายแตก หอมผักนางตู่ <laughs> มาบาดนี้พี่น้อง บาดตานี้ พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแกงกบใส่ในมะบวบนะฮะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันบาดเทื่อนี้ สุดยอดมากเลย